หลบสปอยวันนี้นะครับกับ Saltburn ส่งท้ายปีแบบจี๊ดจี๊ดซีดๆนะฮะ
Take it easy, baby. Your head and lay that thing on me. I better come on, come on, come on, come on. Give it to me now, baby.
Saltburn ผลงานเรื่องที่ สอง ของผู้กำกับสาว Emerald Fennell หลังจากที่แจ้งเกิดในฐานะผู้กำกับเต็มตัวจากเรื่อง Promising Young Woman ที่คว้ารางวัล Best Original Screenplay ไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วด้วย โฟกัสที่ตัวเอกผู้ชายบ้างนะครับ หนังเล่าเรื่องราวของ Oliver Quick นักศึกษาออกซฟอร์ดที่ถูกดึงดูดเข้าสู่โลกของชนชั้นสูงจากเพื่อนร่วมคลาสของเขาเอง คล้ายๆกับ Promising Young Woman ผู้กำกับ Emerald Fennell เนี่ยมีจุดเด่นในการ hook คนดูนะครับให้ติดตามเรื่องราวของหนังที่ต้องบอกว่ามีความแปลก เรื่องนี้มีการพูดถึงชนชั้น การที่สังคมเนี่ยให้ความสำคัญกับคนที่มียศถาบรรดาศักดิ์มากเสียกว่าความสามารถ นำโดยตัวละครที่มีความไม่สมบูรณ์แบบนะครับ พร้อมกับ motivation บางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยอยากคาดเดาว่ามันจะออกมาเป็นยังไง บวกกับเทคนิคการถ่ายทำที่ไม่น่าเบื่อนะครับ เรื่องสีมุมกล้องสวยมาก ได้ผู้กำกับภาพมากฝีมืออย่างลีนัสแซนเกรน เจ้าของผลงาน La La Land มาช่วยในเรื่องนี้ด้วย นอกเหนือจากเรื่องภาพ อีกจุดเด่นหนึ่งคือเพลง Emerald Fennell เนี่ยแกจะชอบใส่เพลงมันๆนะครับ feeling เหมือนพวกหนัง high school เข้ามา ทำให้โดยรวมเนี่ย pacing ของหนังมันไม่น่าเบื่อ แถมยังได้นักแสดงอีกหลายท่านมาช่วยเสริมด้วยนะครับ อย่างเจคอบ อิลอดี้ อาร์ชีมาเดเควโรซามุนไพค์และอีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ส่วนตัวเอกของเราแบร์รี่ คิโอเกนก็ยังคงมาตรฐานของตัวเองได้ดีเยี่ยม อนาคตไกลมาก ๆ ครับสำหรับนักแสดงหนุ่มวัย สามสิบเอ็ด ปี เรื่องนี้ก็ได้เห็นพัฒนาการของตัวละครเขาเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้าไปในรั้วมหาลัยจนไปถึงท้ายเรื่องเลย ยิ่งพออยู่คู่กับเจคอบ อิลอดี้เนี่ยถือว่าเคมีเข้าขากันมาก แบร์รี่เป็นคนหนึ่งที่เหมาะกับ character แปลกๆ จริงๆนะครับ ด้วย look ที่มีความติ๋มๆแต่แฝงไปด้วยความจิต ไม่ว่าจะแสดงบทบาทไหนเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆ เป็นอีกหนึ่งคนที่มีชื่อเข้าชิง Golden Globe ในต้นปีหน้านะครับ ถ้าใครอยากตามไปดูผลงานเก่าๆของแกเนี่ยผมแนะนำเลยเรื่อง The Killing of the Sacred Deer นะครับ กับ The Banshees of Inisherin แล้วก็ที่เล่นเป็นโจ๊กเกอร์ในฉากที่ถูกตัดออกไปของ The Batman ก็ดีมากๆเช่นกัน แต่จุดที่ทำให้หนังมันไปไม่สุดสำหรับผมนะครับ คือการกระทำหลาย ๆ อย่างของตัวละครเนี่ยมันมีความเวอร์อยู่เหมือนกัน ซึ่งตอน Promising Young Woman น่ะก็เป็นเหมือนกันเลยนะครับ คือตัวละครเนี่ยมันมีปม เจอเหตุการณ์ร้าย ๆ มา แต่การที่คุณจะเลือกทำอะไรบางอย่าง หรือใช้ชีวิตแบบในเรื่องเนี่ยมันแอบดูมีช่องโหว่เยอะเหมือนกัน และที่สำคัญสำหรับ Saltburn คือ Pay off ในช่วงท้ายครับ ผมไม่ได้รู้สึกว่ามันว้าวขนาดนั้น มันพอเดาทางได้อยู่ นอกจากนี้ตัวหนังยังได้รับเรท R ด้วยนะครับ แล้ว R แบบจริง ๆ นะครับ คือไม่เหมาะสำหรับน้อง ๆ อายุน้อย ๆ เลย แล้วหลาย ๆ ฉากนี่ก็คือแบบเกินเบอร์จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นฉากท่อหรือฉากดินนะครับ อันนี้แอบใบ้ให้คือแบบไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะครับ
ทำไปทำอะไรทำเพื่ออะไร
สำหรับ Saltburn ผมให้ แปด เต็ม สิบ ทำดีครับ ไม่น่าเบื่อเลย มีความแปลก ๆ ปั่น ๆ ส่วนตัวผมชอบกว่า Promising Young Woman แล้วก็คิดว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ไม่ควรพลาดเหมือนกัน ตอนนี้หาดูได้ใน Prime Video นะครับ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับ ชอบไม่ชอบก็แชร์ความคิดเห็นกันได้เนาะส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องหลบสปอยด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับหลบสปอย
Come on, sexy mama, you're just the way I want you to be.